ครับ สวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มีลูกค้า Vespa นะฮะนำตัว โช้คหน้าและก็โช้คหลังนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของ Sprint นะครับ 801 802 นะครับ มา service level 1นะครับ เนื่องจากว่าโช้คยังไม่ได้รั่วนะครับ อันนี้นี่จากสภาพเนี่ยคือ ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆที่ใช้ Vespa อยู่นะครับ เวลาล้างรถนะฮะก็ พยายามฉีดน้ำล้างนะครับ หาผ้านะครับคล้องเข้าไปทำความสะอาดแกนโช้คนะครับ ทั้งโช้คหน้าและก็โช้คหลังนะครับ เพื่อลดโอกาสในการ ที่จะทำให้โช้คมันชำรุดนะครับ ถ้าไม่มีฝุ่นเข้าไปนะครับ โช้คก็จะทำงานได้ ยืนยาวนะอายุโช้คนะครับ มันก็จะไม่รั่ว นะครับ ก็เป็นความปรารถนาดีนะจากร้านซ่อมโช้คนะครับ ผมไม่อยากให้ Vespa ไม่อยากให้Ohlins มันรั่วนะครับ ถ้ารั่วเนี่ยมีค่าใช้จ่ายนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราลงมือล้างทำความสะอาดกันนะครับ ครับมาดูต่อที่โต๊ะทำงานครับ นี่ก็เป็นโช้ค Vespa นะฮะตัว Sprint นะครับ 801 802 นะครับ เจ้าของก็แจ้งว่าแรกๆมาก็นุ่มนะแต่หลังๆมันไม่นุ่มเลยว่าเนื่องนะฮะใช้มานานนะครับ ถ้าใช้มานานเกิน 2 ปีขึ้นไปนะครับ โช้คก็จะมีอาการประมาณนี้แหละ คือ ไม่มีความนุ่มนวลนะครับ เนื่องจากน้ำมันที่อยู่ในกระบอกนะครับ มันเสื่อมประสิทธิภาพนะครับ ความนุ่มก็หายไป การหล่อลื่นก็ถดถอยนะครับ อาจจะทำให้กระบอกโช้คภายในนะครับสึกหรอนะครับ แหวนลูกสูบนะครับสึกหรอ เพราะนั้นเราก็ควรที่จะใส่ใจนำมา service นะครับ เพื่อไม่ให้โช้คระดับพรีเมียมที่เพื่อนๆใช้กันอยู่เนี่ยมันสึกหรอนะครับ ถ้าสึกหรอแล้วก็จะทำอะไรไม่ได้นะครับ แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ความนุ่มสำคัญนะครับ การสึกหรอก็สำคัญยิ่งกว่านะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่เห็นจาก สายตา โดยการมองจากภายนอกแค่นั้นเองนะครับ ไปครับลงมือถอดชิ้นส่วนทำความสะอาดกัน ครับนี่ก็เป็นชิ้นส่วนของโช้คOhlins นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คหลังนะครับ เราจะทำทีละชุดนะครับ เพื่อไม่ให้ มันสับสนวุ่นวายมากเกินไปนะครับ เราก็สามารถที่จะรื้อได้ ถึงห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับ เมื่อเรา service ระบบได้เต็มระบบแบบนี้นะ โช้คก็จะมีความ สะอาดนะครับ อัตรา flow ของน้ำมันนะครับ ก็จะเหมือนใหม่ 100% นะครับ เอาไปติดตั้งใส่ในรถ Vespa แล้วรับประกันได้เลยครับว่าคุณจะยิ้มออกมาเลยนะครับ เพราะว่าโช้คมันกลับมาเป็นโช้คใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้มาเนี่ยโอ้โหแบบฝุ่นเต็มเลยนะครับ นี่ก็ไปถอดล้างนะครับ ถอดล้างเอาแปรงขัดนะครับล่องเกลียวนะครับ ขัดให้สะอาดนะครับทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ไปครับลงมือ ถอดชิมวาล์วถอดลูกสูบวาล์วมาทำความสะอาดกันนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเก่านะครับดำมากเลยนะครับหมดสภาพอย่างเงี้ยโช้คไม่มีทางที่จะนุ่มนวลได้นะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็ setting ใหม่ด้วยน้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับเป็นน้ำมันสำหรับโช้คอัพหลังโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำมันเก่ากับน้ำมันใหม่นะครับแตกต่างกันชัดเจนนะครับ ความนุ่มนะครับการหล่อลื่นนะครับประสิทธิภาพเต็มร้อยนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็เป็น ชุดลูกสูบโช้คนะครับแกนโช้คนะครับ ก็ยังไม่มีริ้วรอยนะครับโชคดีมากนะครับทำการประกอบ นะครับหลังจากที่เราถอดล้างทำความสะอาดนะครับ ทำการไขด้วยประแจ torque นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เป็นเหล็กตันนะครับมันจะข้างในจะเป็นท่อทางเดินน้ำมันนะครับ ถ้าเรา ไม่ได้ทำความสะอาดนะความโฟลว์ของน้ำมันก็จะไม่มีนะครับความนุ่มลื่นนะครับเมื่อตอนสมัยที่ซื้อแกะกล่องมานะครับเราก็จะไม่ได้สัมผัสอีกนะครับ ถ้าเราทำแล้ว ได้ดีได้ถูกต้องตามมาตรฐานของ Ohlins นะครับโช้คก็จะกลับไปนุ่มนวลอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ สงสารโช้คนะครับ ส่งกลับ service โรงงานทุก2ปีหรือ 20,000 โลนะครับหรือว่าร้านที่ service โช้ค Ohlins โดยตรงนะครับคุณก็จะได้ประสิทธิภาพเต็มร้อยนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คหน้านะครับ ของ Vespa นะครับตัวนี้ Pi801 นะครับ หรือถอดเป็นชิ้นนะครับทำความสะอาด ห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็น กระบอกยัง เรียบเนียนนะยังเงานะครับ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อเหล็กนะครับก็จะแข็งแรงทนทานกว่าเสื้ออลูนะครับ สารเคลือบนะครับที่ ผิวของลูกสูบโช้คก็ยังดีนะครับ ยังไม่มีรอยสึกหรอนะครับ ลูกสูบโช้คนะครับถอดมาทำความสะอาดนะครับ ท่อทางเดินน้ำมันนะครับแกนนะครับ ล้างทำความสะอาดใหม่หมดนะครับ ครับแล้วก็ประกอบกับนะครับไขด้วยประแจ torque นะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คหน้านะครับเรา service เรียบร้อยบรรจุแก๊ส high pressure เรียบร้อยนะครับ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับร่องเกลียวก็ขาวสะอาดกว่าตอนมานะครับ อันนี้เราจะทำการทดสอบลองกดดูนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับโช้คจะยืดตัวขึ้นเองได้นะครับ เนื่องจากมีแก๊ส high pressure นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับการ service โช้ค Ohlins นะครับ PI นะครับ 801 802 ของ Vespa Sprint นะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบสปริง ครับเรียบร้อยนะครับ service level 1นะครับโช้ค Ohlins นะครับ Vespa นะครับ Sprint นะครับรหัส PI 801 802 นะครับหน้าหลัง นะครับถ้าเป็นตัว GTS หลังก็เป็น2คู่เป็น2ตัวนะ2ข้างนะครับ สนใจก็ส่งมา service กันได้นะครับเพื่อนๆที่ใช้ Vespa หรือว่าใช้โช้ค Ohlins รุ่นต่างๆนะครับถ้ามีอายุการใช้งานตั้งแต่2ปีขึ้นไปนะครับก็ แนะนำส่งมา service นะครับเข้าโรงงานหรือว่า ร้านที่ทำโช้ค Ohlins โดยเฉพาะนะครับเพื่อนๆจะได้รับงานบริการที่เป็นมาตรฐานนะครับ ผมมั่นใจว่าร้านที่ทำโช้ค Ohlins จะไม่มีร้านไหนใช้ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เว้นแต่ว่าเขาไม่ได้มีความรู้นะครับไม่ได้ training มาจากโรงงานก็ จะ มั่วนะครับเพื่อผลกำไรสูงสุดนะครับ เพิ่งแก้ไปสดๆเลยนะครับ ER โช้ค ER 6 นะครับ น้ำมันผิดพลาดนะครับห้องแก๊สห้องน้ำมันผิดพลาดนะครับตั้งระดับแบบว่ามั่วซั่วไปหมดเลยนะครับทุกๆการขยับ1มิลมีผลนะครับไม่ว่าจะเป็น ห้องแก๊สหรือห้องน้ำมันหรือปริมาณน้ำมันหรือว่า pressure นะครับ ก็ไม่อยากให้เอาไปให้พวกกลุ่มคนพวกนี้มั่วกันนะครับ โช้คคุณดีๆเนี่ยคุณเอาไปให้เขาฝึกหัดเนี่ยบอกเลยกลับมานี่ เยินแน่นอนนะครับ อย่างน้องที่ เจ้าของ ER โช้ค ER 6 เนี่ยเอ๊ะเลยนะครับเอ๊ะเลยเพราะว่าเขา บอกว่าลองกดดูรู้สึกมันแข็งนะครับจริงๆแล้วถ้าเป็นสปริงอยู่ในโช้ค คุณจะกดไม่ลงนะครับ ถ้าเอามา ที่ shop เนี่ย เรา test เนี่ยเราจะรู้เลยนะครับกดไปถึงเนี่ยมันไม่ลงจริงๆนะครับไม่ว่าเราจะถอดสปริงแล้วก็ตามนะครับก็ระมัดระวังนะครับอย่าไปเข้าร้านพวกนี้นะครับพยายาม อย่าไปอุดหนุนนะครับแล้วก็อย่าเอาไปให้เขาทดลองนะครับ โช้คจะกลับมาไม่เหมือนเดิมนะครับยับเยินนะครับ ยิ่งถ้าโช้คร้ายกว่านั้นทำชิ้นส่วนในโช้คเราหายนะครับเอาไปฝึกแบบเลียงชิมอะไรของเขาอะนะตามความเชื่อที่เขามโนกันเอาเองว่าเขาเลียงได้ดีกว่าโรงงานพวกเนี้ย เกิดเขาทำหายนะคุณก็ไม่มีทางรู้นะครับอย่าให้มันสายเกินแก้นะครับ โช้คหลายๆตัวนี้มาถึง shop เรานี่สาหัสนะครับบางอันเกลียวขาดบางอันทำชิ้นส่วนหายนะปรับฟังก์ชันไม่ได้นะครับเป็นที่น่าเสียดายนะครับ โช้คเล่นของแท้นะครับ ถึงจะเป็นมือสองแล้วส่งมา service นะครับโช้คของเพื่อนๆกลับไปก็จะเป็นใหม่นะครับใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะไรไม่ต้องกลัวนะครับรั่วอะไรพวกนี้ซีลมี O-ring มีนะครับ service ด้วยน้ำมันและเครื่องมือนะครับของ Ohlins นะครับ โช้คของเพื่อนๆก็จะกลับไปใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ